วันนี้เราจะมาแข่ง PVP กันนะทุกคนก็จะมีผมมีพี่ไอซ์มีพี่วิน แล้วก็มีบักเอฟนะครับซึ่งการ PVP นะครับก็จะเลือกสายนะครับใครชนะก็จะไปชิงชนะเลิศแค่นั้นนะครับทุกคนของที่เราจะมา PVP กันก็มีตามนี้เลยคลิปจะเป็นยังไงนั้นฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วไปดูกันเลย
ตายว่ะ ราชา
<laughs> เฮ้ย
ราชาเขียน
ลาสากบว่า
เฮ้ยโคตรเท่เขียดไม่ใช่โกบเป็นสัตว์
ซึ่ง เครียด
เขียด
<laughs> ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมา PVP กันมาดูว่าใครจะเก่งที่สุดนะครับเนาะเนาะเนาะพี่ไอเนาะ
ครับผมใช่ครับโอ้ย
โอเคพี่เดี๋ยวมาดู stream ผมพี่ stream ผมเดี๋ยวผมจะหมุน
ตัดกำลังครับตัดกำลังครับตัดกำลัง
spin ให้ดูว่าใครจะเจอใครตัดแค่ขอบว้าวหมุนไปแล้วหมุนไปแล้ว คนแรกคือพี่ไอ คนแรก
วินทีดิวินทีดิวินทีดิ
เฮ้ยพี่ไอออกไปแล้วต่อไปนะครับ
แล้วสาวมาไหนวะสาว
ต่อไปนะพี่อุ้ยสาวนี่เหรอ
อุ้ยเชี่ยสองเลยเหรอต่อเดือน
เฮ้ย <laughs> ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
เชี่ยถูกอยู่
เออ
ใจเย็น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 ต่อไป เฮ้ย
สวยและกูไอ้สัตว์
ไม่เอ้ย <laughs> โอเค
แล้ว
ซึ่งนะครับ พี่วินเจอกับพี่ไอครับจบมาพี่
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วมึงหมุนเพื่ออะไรเนี่ย
<laughs> ผมหมุน
มึงจะหมุนเพื่ออะไรเนี่ย
มึงจะสุ่มทำไมล่ะไอสัตว์
ผมสุ่มไม่เฉยพี่มีปัญหาผมปะล่ะ
ล็อกไอ้เหี้ยล็อกตัวล็อกผลครับโอ
ล็อก พี่คนละกล่องเลยพี่สองคนคนละกล่องเลยพี่ไอฝั่งนั้นอันนี้ฝั่งหนึ่ง
้ ไม่ยุติธรรมเลยอะ
เท่าเทียมไหมพี่เท่าเทียม
ไม่ ตัวเก่งเจอตัวเก่งก่อนไงวินต้องใช่
เก่งกับเก่งเจอกันก่อนยังไงถ้าพี่เก่งพี่ก็ไปรอบต่อไปได้เอาไหมหมดเลยพี่
ต้องคิดงี้เว้ย
พี่ผมยอมแพ้
ใจเย็นๆก่อน
ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น
ไม่ยอมแพ้แล้วพี่ไม่ได้เหรอยอมแพ้ไม่ได้เหรอ
ใส่เกาะใส่อะไรด้วยนะพี่ใส่เกาะใส่อะไรก่อน
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับใจเย็นครับ
ใจเย็นนะใจเย็นนะวินกูขอเวลาใส่เกราะก่อน
ใส่พี่ใส่เสร็จแล้ว
โอ้แล้ว ทำไมให้ดาบอันนี้อย่างวะ
ดาบไม้พี่ดาบไม้ดาบไม้ไม่กากนะผมบอกเลยไม่กาก
ดาบกาก
แล้วเราจะรีบสุ่มไปทำอะไรวะอย่าเพิ่งก่อน
เฮ้ยพี่ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งยิงเขาอย่าเพิ่งยิงกันส
เดี๋ยวดีเดี๋ยวิ
โอเคทุกคนนะก็เตรียมตัวก่อนนะครับ
เอาเบ็ดมาทำไมมึงเอาเบ็ดมาทำไมเดี๋ยว
เอ้าเบ็ดก็อันนี้ไงเวลาคนเขาจะใกล้พี่อ่ะพี่เอาเบ็ดใส่เขาปุ๊บเขาก็จะเด้งหนีพี่ไปอะไรประมาณนี้พร้อมแล้วนะ
เบ็ดมันเพื่อ เดี๋ยว
พี่ไปในสนามก่อนมี ice wall นะที่เป็นบล็อกอ่ะเป็น ice wall พี่ โอเคถ้าพี่พร้อมแล้วพี่มาตรงกลางกันมาตรงกลางพี่วินมา พี่วิน เฮ้ย มานี่มานี่เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ผม <laughs> มานี่
เตรียมไงเตรียมไง
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เอาแล้วครับตอนนี้
ไอ้วะ
<laughs> พี่ตั้งไอ้วอก่อนเลยอ่ะพี่คิดจะยิงกันเลยเฮ้ยเอาว่ะ
ก่อน
นี่
เอ้ยเฮ้ยกระสุนเก็บของศัตรูด้วยนะครับ
นี่
เอ้ยเอ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
เล่นระยะไกลครับเล่นระยะไกลครับอย่างนี้
แล้วผมอันดับไม่ไปทำไมวะเนี่ย
ไอ้วะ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 โอ้ย
เฮ้ยโดนแล้วหนึ่งเฮ้ยโดนแล้วมียาฮิวนะมียาฮิวนะมียาฮิวนะครับยาฮิวเอาแล้วพี่ไอไปใกล้พี่ไอไปใกล้ไปแล้วเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟไฟไฟ
โอ้ย มึงหนีไปไหน หนีไปไหน หนีไปไหน หนีไปไหน
เฮ้ย
เอาดิ
เอ้ย <laughs> น้ำดับไฟได้เอ้ยพี่วินดิงธนูใส่ได้นะอย่างนั้นอ่ะเฮ้ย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 
เอาดิเอาดิมาแล้วแล้ว โอ้ยเฮ้ย บุกฟันบุกฝ่าฟัน
บุกฟันเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเฮ้
โอ้ยโอ้ยเผาเดี๋ยวก่อน
ยอย่าออกนอกครับอย่าออกนอกนะครับออกนอกแพ้นะครับ
เน่เน่เน่
เฮ้ย กิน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 เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยตอนนี้นะครับสนามนี้ก็ได้เป็นไฟลุกโชนไปแล้วแล้วก็ตอนนี้พี่ไอ้ยิงเข้าไปยิงเข้าไปเอ้
เชี่ยวแล้วกู เฮ้ย
ยังไงล่ะวิน
ยเอาว่ะเฮ้ยโดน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 แล้วโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วเอาแล้วตอนนี้ยิงอุ้ยอุ้ยพี่ไอ้โดนเยอะมากพี่โดนเยอะมาก
หน้าผมคมโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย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 
ถึงเวลาเข้าไปบุกฟันกูทิ้งธนู
เฮ้ยก็เลยก็ดูเดี๋ยวตี
ไอ้ไอ้
ตี
ไอ้
ตีตี
มาเด้
เอาดิเอาดิ
ตีเออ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 ตีตี
เอาดิ ไอ้ ไฟลุกไฟลุก
ตี เฮ้ยโอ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 ้ยเนาะโอ้ยเนาะ
โอ้ ย เฮ้ยทำไมเลือดไม่ลดเลยแบ็ค
เลือด
เออ
ฮะเลือดลดดิพี่เลือดลดดิเขากินแอปเปิลป่ะพี่กินแอปเปิลพี่ต้องตีให้ตายพี่ตีให้ตายตีให้ตายตีตีอีกพี่ตีเออเออเออเลือดพี่ลดป่ะเลือดพี่ลดไหม
ไม่ลด
ฮะ ลดดิลดดิต้องลดแล้วต้องลดแล้วต้องจุดนี้เอาแล้วครับตี
ไม่ลดเลย ไม่ได้กินแอปเปิลด้วย
ตีไปตีไปเอ้ย โอเคนะทุกคน
อะไร อะไร
ไม่รู้
พี่ตกเป็นอะไร
ไม่รู้
พี่ไอ้เลือดเหลือเท่าไหร่พี่เลือดเหลือเท่าไหร่
พี่เหลือเต็มเลยเลือดพี่เหลือเต็มเลย
ไม่ลดเลยไม่ลดแบ็คไม่ลด
โอ้ยเต็มว่ะ เดี๋ยวอิฟก่อนนะอย่าเพิ่งตีกันอย่าเพิ่งตีกัน
มึงดูดิกูโดนตีกูยังไม่เลือดลดอะไรเนี่ย
โอเค เดี๋ยวกันโอเคทุกคนเมื่อกี้ดาบไม้นะครับตีกันไม่ตายนะครับก็ต้องเปลี่ยนดาบใหม่ ดาบนี้เลยพี่ต้องดาบนี้แล้วเอาเลยพี่เอาเลยเออเออเออนั่นแหละเฮ้ยพี่วินแพ้ครับพี่วินออกนอกสนา
เป็นไงล่ะวินมึงแพ้กูแล้ว
ม
ไม่มีกฎนี่
โอ้ย
เฮ้ย
เขาบอกห้ามออกนอกสนามไม่ใช่เหรอ
ผมบอกแล้ว
เออมึงไม่ฟังกฎละอ่ะ
เอ้า ดีดีดีแล้วแพ้แล้วกูมันเล่นต่อแล้วโอเคละ
แพ้แล้วเรียบร้อยโอเคพี่ไอไปด่านต่อไปได้ต่อไปเอฟกับผมนะครับตอนนี้เอฟกับผมซึ่ง
เฮ้ยโกงเปล่า
เฮ้ยไม่โกงดิไม่โกงไม่โกงโอเคซึ่งดาบนะครับผมจะเปลี่ยนเป็นดาบใหม่นะเป็นดาบ
เฮ้ย
netherrack นะครับทุกคนก็เป็นดาบนี้เลยของในกล่องนะก็จะมีประมาณนี้แต่ว่าผมก็จะเปลี่ยนดาบนะครับแค่นั้นพอนี่นะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น
เออ
ไอวินขโมยไอวินขโมยของ
<laughs> ขโมยของ <laughs> อย่าขโมยของกันสิ
เอาเป็นกรรมการเป็นกรรมการ
ผม เป็นกรรมการพี่ต้องเป็นกรรมการนะพี่ต้องพากนะคู่เนี้ยเข้าใจไหมพี่บิน พี่ต้อง
ได้เลยได้เลยปุ๊บปุ๊บ
โอเคนะทุกคนเดี๋ยวผมขอจัดของจัดอะไรก่อนแต่ว่าผมไม่น่าจะเสียงอะไรวะ เฮ้ยพี่วิน
ก็ไฟอะไร8 เมตร
ทำกันเพื่ออะไรวะ
<laughs> อ๋อก็กำลังทำสนามอยู่ใช่ไหมพี่กำลังทำสนามให้อยู่
มันต้องมีความตื่นเต้นหน่อยดิวะ
มันต้องมีความตื่นเต้นหน่อยดิว่าใช่ใช่ใช่
มามา
รีบเข้ามาเลยดิเดี๋ยวไฟมันมอดหมด
<laughs> เพื่อ
เข้ามาได้เดี๋ยวดิ
อะไรเพื่ออะไร
เฮ้ยเอาไปดีดีดี
อ๋ออ๋อ
แหม
อ๋ออ๋อ
ทำอะไรกันพี่ทำอะไรกัน
ไม่
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อะไรกัน
ไม่มีอะไร
เอาเกมโหมดสู้นะ
เอ้ยเกินเกิน
<laughs> โอเคโอเคพร้อมหรือยังไอ้ไก่
มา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 
<coughs>
นี่คือวันตายของเจ้า
นี่คือวันตายของเจ้าคือกัน
เฮ้
<laughs> พร้อมแล้วใช่ไหม1
อ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
2 3เอาเลย
เฮ้
ไป
เอ้ย เฮ้ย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 
Narrator
เข้าไปทำไม
เฮ้ยเฮ้ย
narrates all.
วิน
แป๊บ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 
เข้าไปทำไม
Game menu,
แป๊บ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 
options.
โผล่มาดิ
ทำอะไรเลอทำอะไรเลอ
มาดิก็มาดิ
ทำอะไรเลอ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 
พี่ผมชอบมันเลื่อน ออกพี่พี่มันเลื่อน
ทำอะไรเลอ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 แล้วเราพี่มาจะมาตกปลาตรงนี้ไม่ได้
มาดิก็มาดิครับเอ้ย
เอ้ยโดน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 ไปโดนไปโดนไปเฮ้ยเฮ้ยโดนไป
เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยโดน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 นะโดนนะ
เฮ้ยเฮ้ยโดนโดนไปเฮ้ยจะมาขุดทำไมขุดบอลทำไม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกไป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 ดิออกไปดิเฮ้ยเฮ้ยตีไฟตีไฟเออ
ตกปลาพี่ตก
ตกปลา เฮ้ยเขากำลังบวกกันอยู่พี่ก็มาตกปลาอะไรกันตรงนี้มาดิมาดิมาดิมามามาเอ้ย
พี่ตกปลาพี่ตกปลา
เฮ้ย
มาดิก็มาดิก็มาดิ
ตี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 เออ
มาดิก็มาดิก็มาดิก็มาดิ โอ้โห
เออเออเออ
เออ เออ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 
เออมาดิมาดิมามามา
เฮ้ยผมได้แล้วผมได้ปลาแล้วผมได้ปลาแล้ว
มาเออได้ปลาเฮ้ย
มาดิมา
เดียวว่ะ
ดีใจด้วยพี่ดีใจด้วยที่ได้ปลาผมดีใจกับพี่ด้วยผมดีใจด้วย
เดือดว่ะพูดนี้เดือดว่ะพี่
เฮ้ย
ว่ะ
เดือดจัด
เฮ้ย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 
อย่ามาตีกันตรงนี้เนี่ย
ที่การตรงนี้เนี่ย
มาเอฟต้องตายเอฟต้องตายเอฟต้องตายมันเลือดเท่าไหร่วะน่ะ
A few moments later.
เอ้ย
นี่ได้แล้วนะพี่ได้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยรองเท้าแตกรองเท้าแตกรองเท้าแตกแล้ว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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะได้ไหม
เอานี่
เองเอ้ย
เฮ้ย อะไร
กันนานมากอ่ะ
พี่ไอ้
งงเลยอ่ะ
เอา
อ่า
ของทั้งหมดทิ้งลงบ่อน้ำพี่เหลือไว้แค่ดาบพี่เราจะไปกันตอนสุดท้ายไง
ทำไมอ่ะ โอ้หรือพี่ไอ้เหรอ
ใช่เหลือพี่ไอ้
เฮ้ยเอาว่ะคู่ชิงว่ะ
คนนี้มาตกปลา
โอเคนั้นทุกคนเดี๋ยวผมขอเตรียมตัวกันก่อนดื้อ
มันจะมีวันชนะพี่เว้ย
ได้เลยน้องชาย
2-1เปล่า 2-1เปล่า
เออ
ผมไม่ยอมให้มัน
2-1เปล่า
2-1เปล่าวิน
เจ
2-1 เป็ล่า
ดเอาว่ะ
มาเลย
ว่าถ้ากูคนเดียวไม่
มา
ขนาดนั้นเลย
ไหวว่ะ
แล้ว 2-2-1พี่2-1มา2-1มา
เหรอวะ เฮ้ย
โอเคนะทุกคนผมจะ 2-1ไม่
3-1 วะ 3-1
3-1ว่าแบ็ค
ผมจะ2-1นะครับถ้าเขาชนะเขาก็จะชนะนะครับแต่ถ้าเขาแพ้เขาก็แพ้นะครับเขาก็กาก
ได้อะไรเนี่ยได้อะไรเนี่ยมาได้อะไรให้พี่ไอเลย
อ๋อได้เอฟเป็นเมียโอเค
โอ้โห
ถามกูยัง
จบไหม
เยี่ยมจริง
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวรอพี่ไอ้ก่อนเฮ้ยพี่อย่าเพิ่งรีบดิพี่ใจเย็น
ซ้อมซ้อมซ้อม
ซ้อมก่อนนะอ้าวพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง 1
เยอะ พร้อม
2 3ไปปึ๊บปึ๊บเฮ้ยพี่มาดิเอาละครับตอนนี้
สายวอ
ผมเป็นหน่วยธนูให้พี่แทงพี่แทงเลยพี่
สายวอ
อ้าวผมแทงอ้าวมาดิพี่มา
มาแล้วน้องชาย
ไม่จะเอาผมพี่ไม่จะเอาผม
ผมจะเอาทั้งสองคนผมจะเอาทั้งสองคนเฮ้ย
มึงกินวินมึงกินผลไม้ก่อน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
วิน เบควินกูยิงอยู่
มาสิมาพี่มา 2-1 2-1 2-1ผมล่อผมไปแล้วไปแล้วพี่จะไปไหนพี่
ยิงอยู่ ยิงอยู่ วินเดี๋ยวกูรอเอง
เฮ้ยเอ้ย
โอ้ย วินยิงหน่อยวินยิงหน่อย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ยิงหน่อยวินน้องชาย
มาพี่โอ้ยเขาโหดแท้วะ กินก่อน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 
ไม่ต้องพักแบ็คไม่ต้องพักไม่ต้องพัก
เอ้ย
โอ้ยกูตายเลย
พี่มาพี่มา
ผมยิงช่วย
กูตาย
พี่มา
พี่
พี่ไอ้ตายไอ้ตายเร็วเร็วพี่วินเร็วพี่วินเร็วพี่วินเอ้ยเอ้ย
โอ้ยกูตาย
เอ้ย พี่มาดิ
ลูกขน้องชาย
พี่มาพี่มาเอ้ยเอ้ย คือเฮ้ยเฮ้ยจะตายจะตายเฮ้ยไม่ตายครับไม่ตายครับมียาครับมียาครับมีเยอะ
ไม่ไหวว่ะ โอ้โห
เก่งจังว่าโอเคนะทุกคนซึ่งทัวร์นาเมนต์นี้นะครับก็เป็นผมนะครับที่ชนะนะครับ
มันกระจอกจังวะ
ได้คายหมดได้คายหมดมานี่ <laughs> โอเคนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วก็เป็นคลิปที่แบบว่ามาดิพี่ พี่ก็มาดิพี่ก็มาพี่ก็มา
โอ้
พี่ก็มา
โอ้ย
โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับแล้วทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บ
บ่รัก